เข้ามา ก็คือเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องมองว่ามีอะไรบ้างใหญ่มีอะไรบ้างเป็นเรื่องรองๆมีบ้างปัญหาเล็กบ้างอะไรปัญหาใหญ่อย่างที่นี่นะครับส่วนออฟฟิศผิดแล้วก็นอกจากผิดแล้วยังลืมพูดไปประเด็นก็คือออฟฟิศเนี่ยยกสูงกันไปยกสูงก็เกือบเมตรเหมือนกันไม่รู้จะยกไปทำไมสูงๆเนี่ย แล้วก็ด้านหลังของโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากด้านหน้าโรงงานสูงด้านหลังโรงงานต่ำก็เหมือนกันนะครับยิ่งด้านหลังยิ่งสูงเขาบอกว่าหลักฮวงจุ้ยข้างหน้านะครับกับข้างหลังข้างหลังยิ่งเป็นภูเขายิ่งดีแต่ถ้าข้างหน้านะครับมาเป็นภูเขาแล้วด้านหลังละกลายเป็นที่ราบแบบเนี้ยนะครับไม่ดีแน่นอนก็วันนี้ก็จะเล่าแค่เพียงแค่สามตัวอย่างที่ไปดูมาภายในสัปดาห์นี้แล้วอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับบางที่ที่ผมยังไม่ได้ไปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ต้องยอมรับว่าขาแข้งนะครับตอนนี้เวลาคนเราขาเจ็บเนี่ยเดินไม่ค่อยได้เนี่ย แล้วดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องเดินอยู่ตลอดเวลาต้อง ยอมรับนะครับว่า เจ็บเป็นเจ็บป่วยเป็นป่วยนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องขอพักอีกสัก สองสาม วันเนี่ยนะครับก็ดูอาการตัวเองถ้าเสาร์อาทิตย์เดินทางไหวก็อย่าเดินทางดูต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พุทธมณฑลที่นัดหมายเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการที่ยังนัดหมายเอาไว้นะครับ ก็รอให้สุขภาพสมบูรณ์นิดนึงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี่นะครับก็วันนี้ก็จะเปิดสายเหมือนเดิมนะครับศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าเหมือนเดิมนะครับท่านละนะครับ ไม่เกินสามข้อนะครับเหมือนเดิมท่านต้องจำว่าท่านถามมาแล้วกี่คำถามตอนนี้อย่างเช่นเนี่ยนะครับที่ไปดูที่ลาดกระบังคุณถาวรนะครับก็ภรรยาท่าน บอกว่า ถ้าเชิญผมไปเนี่ยโอ้โห ท่าทางว่าเชิญมาไม่รู้จะโดนอาจารย์ ดุแค่ไหนนะครับก็กลัวนะครับปรากฏว่าหลังจากได้รู้จักคบหากันนะครับวันนั้นก็ได้พาผมไปทานร้านอาหารนะครับก็เน้นร้านที่เป็นที่นิยมกันของบริเวณลาดกระบังยังไงก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของคุณถาวรและภรรยาท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีความกลัวที่มีแต่ต้นนะครับปรากฏว่าหายหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้กลายเป็นความสนิทสนมกันก็สายแรกเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จากที่ไหนครับ
อ่าสระบุรีครับ
ครับสอบถามได้เลยครับ
เอ่อคือมีปัญหาตรงนี้ครับคือ อ่าประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านผมมันชนกันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับตรงกันเลยครับ
ตรงกัน
ครับผม
ถ้าคุณไม่สบายใจคุณก็หาฉากมากั้นเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อแก้ได้ใช่ไหมครับ
ก็หาฉากมากั้นก็จบละนะครับ
อ๋อครับแล้วต้นไม้นี่ถ้าเกิดท่วมหลังคานี่เป็นไรไหมครับ
อ๋อไม่ดีครับคุณก็เล็มต้นไม้ออกเท่านั้นเอง
อ๋อครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ก็จริงๆตรงนี้ ก็ถ้า เป็นเรื่องที่กังวลใจก็ง่ายๆนะครับอะไรที่ท่านมีความบางเรื่องเนี่ยฮวงจุ้ยบางเรื่องคิดเองได้อย่างเช่นประตูตรงกันไม่สบายใจก็หาฉากมากั้นอย่างเช่นต้นไม้มาละหลังคาเกยหลังคาหลักฮวงจุ้ยเขาบอกไม่ดีท่านก็ตัดกิ่งไม้อ่าหรือว่าต้นไม้ให้มันเตี้ยลงแค่นี้ก็แก้ปัญหาได้ละคือต้นไม้เนี่ยเขาไม่ให้ปลูกนะครับแล้วก็ใบไม้กิ่งไม้มาโดนหลังคาหรือว่าอาจจะสูงต้นไม้สูงเกินบ้านเนี่ยในหลักฮวงจุ้ยเขาก็ถือว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้ามันห่างบ้านก็ไม่เป็นไร ตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นเนี่ยนะครับบางทีผมไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างไปดูให้คุณธเนศเกิดสะอาดเนี่ยบางทีเนี่ย รับนำบัตรมาแล้วแล้วภายหลังเนี่ยก็มาอ่านชื่อนามสกุลปรากฏว่าชื่อ บวกนามสกุลเนี่ยได้สิบสามตัวอักษรพอดีกรณีแบบนี้ก็ไม่ดี คือชื่อจะสิบสามตัวหรือนามสกุลสิบสามตัวหรือชื่อบวกนามสกุลได้สิบสามตัวเนี่ยล้วนไม่ดีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมลืมไปผมก็โทรศัพท์ไปบอกหรือเมสเสจไปบอกนะครับก็ขอให้ท่านพยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้สมบูรณ์ด้วยนะครับก็สายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจากที่ไหนครับ
อ๋อแม่ฮ่องสอนครับอาจารย์
อ๋อโอเควันนี้เสียงเบานิดนึงเลยจำเสียงไม่ได้อ่า
อ๋อครับผม
แล้วเมื่อไหร่คุณอาศิลาจะเข้ากรุงเทพครับเห็นพูดตั้งนานละ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับอาจารย์บ้านผมมีเยอะแล้วครับเตรียมไว้พร้อมแล้วครับ
ฮ่า เตรียมไม่พร้อมแล้วนะอืม
ครับผม
อ่า ก็วันนี้มีคำถามอะไรครับ
ครับก็ อ่าเออผมจะถามคำถามข้อแรกนะครับ ที่ดินด้านหน้านะครับเอออีกยี่สิบองศาจะเป็นทิศเหนือนะครับคือถือว่าเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอาจารย์
ยี่สิบองศา
อีกยี่สิบองศาก็เป็นทิศทิศเหนือครับ
เป็นทิศเหนือครับ
ไม่ไม่ใช่ครับคือมันจะออกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
กี่องศาครับ
ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ถูกเป็นเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือเลยทิศเหนือครับอาจารย์
กี่องศาครับ
เอ่อถอยหลังไป จากศูนย์องศาไปยี่สิบองศาครับ
อ๋อก็ยังอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ทิศเหนืออยู่ดี
นะครับอันนี้โตแปลงที่ดินตรงนี้ยาวยาวลึกไปตลอดประมาณสามสิบไร่นะครับอาจารย์
ครับ
ส่วนด้านทางทางด้านซ้ายเนี่ย มันจะเป็นทางขาตัว L เป็นเนินขึ้นมาเนี่ย ลักษณะพื้นที่ดินตัวเนี้ย ดีหรือเสียครับอาจารย์
ก็คือเวลาเราเดินเข้าไปในที่ดินเนี่ยลักษณะเป็นตัว L L ไปทางซ้ายมือ
เออไม่ใช่ครับเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆครับแล้วรอบตอนด้านซ้ายด้านด้านท้ายๆครับจะเป็นตัว L ยาวขึ้นไปประมาณสักหนึ่งในหนึ่งส่วนของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อแต่ว่าไปทางซ้ายมือใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแต่เป็นเนินค่อยๆเป็นเนินขึ้นครับ
อ่าคือถ้าเป็นเนินขึ้นดีถ้าเป็นเนินลงไม่ดีนะครับ
ลักษณะแบบนี้ใช้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าถ้าเนินขึ้นถือว่าดีเลยนะครับ
ครับผม
อืม
ครับคำถามข้อที่สองครับอาจารย์
ครับ ครับผม
พื้นที่ที่ดินตัวเดิมเหมือนกันนะครับไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำมันเรียงเรียงกันนะครับเป็นจำนวนอยู่ห้าบ่อ ถ้าผมจะแก้ไขเนี่ยผมควรจะต้องถมบ่อด้านหลัง ลงเอ่อด้านหลังสักสองสามบ่อถูกไหมครับ
อ๋อคือบ่อมีอยู่ห้าบ่ออืม
ครับผม
คือบ่อเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ตรงหน้าที่ดินหมดหรือเปล่า
เอ่อหน้าถ้าถ้าเราหันหน้าตามที่ผมบอกครับอาจารย์เข้าไปครับครับมันมันจะเป็นบ่อน้ำนะครับแต่ว่าทางทางที่อาจารย์เคยบอกว่าด้านหลังไม่ควรจะมีน้ำเพราะงั้นผมจะไล่ถมบ่อด้านหลังเขาเข้ามาเพื่อ
ครับ คือถ้าด้านหลังเนี่ยถ้ามันมีบ่อเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วมันมีต้นไม้มากๆก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่ใช่บอกว่าไอ้ด้านหลังมีน้ำไม่ได้เลยมันไม่ถึงขนาดนั้น มันถ้ากรณีมันมีบ่อน้ำลักษณะใกล้บ้านเนี่ยถือว่าไม่ดีหรือบึงใหญ่ๆที่อยู่หลังบ้านถ้าไกลหน่อยก็ไม่ดีแต่ถ้ามันเป็นบ่อน้ำธรรมดาแล้วมีสวนมีต้นไม้เยอะๆมี
อ๋อ
แนวป่ามีอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ขอให้ถูกกับตามหลักชัยภูมินี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรครับอืม
ครับผมครับคำถามข้อที่สามนะครับ
อืม ครับผม
เอ่อลักษณะเจ้าของที่ดินเป็นเออเนี่ยครับเอ่อ ถ้าเดี๋ยวกันนะครับถ้าเป็นคนธาตุไม้นะครับ
ครับ
หน้าบ้านหันทิศเอ่อหน้าอาคารหันทิศตะวันออกครับแต่ตัวหน้าบ้านหันทางทิศเหนือ นะครับหลังคา
หน้าบ้านตะวันออก
ไม่ครับนะถ้าเราหันทางเข้าบ้านไปนะครับจะเป็นทางทิศเหนือเอ้ยไม่ใช่ครับขอโทษทีครับหันเราหันหน้าเข้าไปคือทิศเหนือนะครับแต่ตัวอาคารตัวนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกซึ่งอาคารตัวนี้จะอยู่ทางด้านขวามือ
อ๋อ อืมจริงๆคือบ้านคือที่ดินตรงเนี้ยมันหันทิศเหนือแต่ว่าเขาสร้างบ้านมา ตัวบ้านเนี่ยหันทิศตะวันออก
ครับผม
อ่า
คือวางอาคารไว้ทางด้านขวามือทางด้านอย่างครับ
อ๋อบ้านอยู่ทางด้านหยาง ก็
ครับผม
ก็ใช้ได้นี่ครับไม่เป็นไร
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช้ได้อยู่แล้ว
ซึ่งซึ่ง ซึ่งวางหลังคาเป็นสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็ตัวอาคารเป็นตัวเอ่อเป็นผ้าทองคือสีขาวถ้าจะแก้
แต่หลังคาจริงๆแล้วนะครับไม่ควรจะใช้สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ควรจะต้องใช้สีเขียวถูกต้องไหมครับอาจารย์
อืม คือกรณีหลังคาสีน้ำเงินเนี่ยเราก็ต้องมาคำนึงนะครับ ว่า จริงๆเราต้องคำนึงเอาแนวรั้วเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเอามาเป็นเกณฑ์ด้วยอืม
อ๋อผมพอเข้าใจแล้วครับ
อืมแต่นี่ว่าเราอย่าเอาแนวบ้านอย่างเดียวเราต้องเอา
เพราะว่า
แนวแนวหน้าด้านหน้าคือถนนทางเข้ากับ เอาที่ดินเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับอืม
ครับผม ครับรบกวนแค่นี้ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ก็คุณอาศิลานี่ก็ มีคำถามเข้ามาทุกทุกครั้งที่ผมนั่งจัดทำรายการเนี่ยนะครับจะมีนานๆสักทีหนึ่งที่ไม่ไม่ได้โทรเข้ามา ก็ยังเหลือที่เชียงรายนะครับก็เหลือคุณสุเจตนะครับ ก็ทุกครั้งช่วงหลังๆนี่ก็มักจะโทรเข้ามาไถ่ถามหาความรู้กันนะครับก็มีอะไรสงสัยนะครับก็โทรศัพท์เข้ามา แต่สำหรับบางท่านนะครับที่ ยังไม่เคยเชิญผมไปดูฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็บอกว่าโทรศัพท์เข้าไปทางรายการเนี่ยก็โทรศัพท์ไม่ติดก็โทรศัพท์มาสอบถามทาง ผมทางมือถือนะครับผมก็เรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามโทรศัพท์เข้าไปมาทางสถานีจะดีกว่านะครับคือเราให้สิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ ว่าคนนี้โทรยากคนนี้ก็โทรยากใครโทรติดก็ได้ถามนะครับลักษณะแบบนี้วันนี้โทรไม่ติดครั้งหน้าก็โทรใหม่แล้วกันสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์จะรบกวนสอบถามหน่อยครับ
ครับจากที่ไหนครับ จากที่ไหนครับ
อ่าขอนแก่นครับผม
ครับสอบถามได้เลยครับ
อ่าที่ผมเป็นที่ลักษณะคือยาวนะฮะยาว แล้วก็ถนนหันหน้าทางทิศตะวันออกฮะ
ครับ
เวลาเดินเข้าบ้านปุ๊บนี่ศาลจะอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็จากศาลมาก็จะเป็นออฟฟิศฮะอาจารย์
ไม่คุณจะถามอะไรครับ
แล้วก็ประตูรั้วรั้วตัวนี้ผมทำไว้แต่ยังไม่ได้ใส่ประตูไม่ทราบว่ามันจะมีผลอะไรไหมฮะ
คุณจะถามอะไรครับ ผมยังไม่เข้าใจคำถามคุณเลย คุณจะถามอะไรครับ
อ่าจะถามดูว่าที่ตั้งของออฟฟิศนี่มันมันถูกไหมฮะ
ที่ตั้งออฟฟิศคุณ ที่ตั้งออฟฟิศคุณ
ครับ
ทำไมเหรอครับตั้งออฟฟิศทำไมเหรอครับ
มันมันถูกลักษณะไหมฮะ
ผมยังไม่รู้เลยครับออฟฟิศคุณอยู่ไง ยังไม่รู้เลยออฟฟิศคุณอยู่ไง นะครับ ก็ ไม่รู้จะอธิบายไม่รู้จะตอบยังไง ก็อยู่ๆก็ออฟฟิศดีไหมอยู่ตรงนี้ก็ไม่ทราบนะครับข้อมูลน้อยเกินไป ก็ยังไงแล้วนะครับก็ ควรจะให้ข้อมูลผมดีกว่านี้นะครับคือ การที่เราจะสอบถามเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าหากว่าจะให้ได้รับคำตอบที่ดีเนี่ย ท่านก็พยายามที่จะมีพื้นฐาน ในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้างได้อ่านหนังสือหนังหามาบ้างหรือว่าถ้าท่านไม่มี ความรู้ทางด้านของฮวงจุ้ยเลย ท่านอาจจะอธิบายว่าผมมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง บ้านของผมอยู่ทางด้านซ้ายมือกินไปทางด้านหลังหรือบ้านของผมเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือกินมาด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยอธิบายตำแหน่งมาเราถึงจะบอกว่า ถูกหรือผิดดีหรือไม่ดีแต่ถ้าจู่ๆมีคำถามลอยๆมาว่าออฟฟิศผมดีไหมอย่างนี้ผมจะตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลไม่มี ตอนนี้ เรื่องหลายๆเรื่องนะครับ บางทีเนี่ยสอบถามเข้ามาเนี่ยถ้าถามว่า ผมอยากจะ ตอบทุกคำถามไหมอยากจะตอบทุกคำถามแหละตอนนี้ว่าการตอบไปเนี่ยก็ไหนไหนมีความตั้งใจแล้วว่า จะคำถามทุกคำถามเนี่ยยินดีที่จะให้ความ